เรียกว่านานๆทีจะมีโอกาสได้เห็นภาพของเจมส์ จิรายุพาหวานใจอย่างสาวโฟมพบปะแก๊งเพื่อน และมีภาพออกสื่อโซเชียลอย่างอินสตาแกรมออกมาให้แฟนๆได้เห็น เพราะต้องยอมรับว่ามักจะมีกระแสดราม่าจากแฟนๆเกรียนคีย์บอร์ดตามมาให้ระคายตาอยู่บ่อยๆ แต่ล่าสุดในไอจีของไฮโซสาวสวยอย่างเนียบ ซึ่งเป็นเพื่อนของเจมส์ จิรายุและก็ของแฟน ก็ได้มีการโพสต์ภาพร่วมทำอาหารกับหนุ่มเจมส์และสาวโฟม ออกมาให้เห็นตอกย้ำว่าทั้งสองยังรักกันดี แม้จะไม่มีภาพคู่ใดๆออกมาให้ชาวเน็ตได้เห็นกันนะคะ